วันนี้ครูมีเรื่องจะมาแจ้งหลายอย่างเลย
เอามาฮอดโรงเรียนแล้วพี่น้อง เมื่อวานนี้เห็ดกำลังเกิดนะครับ ก็เลยเอาใบไม้ปกไว้ บ่ฮู้ว่ามันสิยังบ่นะครับ เพราะว่ามาโรงเรียนพอดีนะครับ เด็กน้อยกำลังสิเข้าแถว บ่ฮู้ว่าเด็กน้อยเอาไปยัง ไปเบิ่งครับ ไปลุ้นกัน
โทรศัพท์ อ้าว พี่ๆ ดูน้องเป็นตัวอย่างนะคะ
ปกไว้นี่แหละครับ ปกไว้นี่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าหายหรือยัง มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน
ม.1 ดูน้องๆ ประถมเป็นตัวอย่าง ดูน้องเป็นตัวอย่างนะคะ
โอ้ย เหลือครับ เหลือ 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 ยังอยู่ครับ ยัง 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 ดอกหนึ่ง นี่กำลังเกิดครับ อีกหม่องหนึ่งอยู่นี่ครับ โอ้ย เหยียบไปแล้วอันดอกนี้ แต่ดอกนี้กำลังอยู่ เอา ทัน ทัน พี่น้อง ทันอยู่ครับ ทันอยู่
เหลืออีกหม่องหนึ่ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งค่ะ
เอา อีกหม่องหนึ่ง หม่องสุดท้ายครับ หม่องนี้ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาไปหรือยัง โอ้ย ยังเหลืออีก กำลังยืน เหลือ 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 ได้อยู่ครับ สามสี่ดอกแล้ว
ปิดไว้คือเก่าล่ะแม่ล่ะ ปิดไว้
ฝึกมาแล้ว